สวัสดีค่ะ คลิปนี้แม่จอยสิพามาเบิ่งต้นแบล็คเบอร์รี่ที่แม่จอยเคยลงคลิปไปแล้วก็เคยปลูกไว้เนาะ วันนี้นะคะแม่จอยสิมาอัปเดตให้นะคะ นี่เห็นบ่อันนี้คือลูกแบล็คเบอร์รี่นะคะ ลูกที่เขา ยังบ่สุกนะคะ ยังเป็นสีแดง ถ้าเขาเป็นสีแดงนี่เขาสีส้มแห้งนะคะ ถ้าเขาสุกแล้วเขาสิออกสีม่วงออกคล้ายๆดำเลยคล้ายๆกับมันเบอร์รี่นะคะเนาะสีเขาถ้าสุกแล้วก็เป็นแบบนั้นนะคะ นี่นะคะกำลังสุกนะคะ รอบแรกนี้ติดบ่หลายเนาะเพราะว่าช่วงที่แม่จอยเอามาปลูกนะแค่เวลาระยะเวลาแค่ 3-4 เดือนนะคะ เขาก็ออกลูกมาเนี่ยมันก็เลยบดกนะคะกำลังออกมาใหม่เห็นปะคะกำลังแตกกิ่งก้านสาขาออกใหม่ออกดอกใหม่นะคะ นี่กำลังออกดอกมานะคะ อันนี้คือชุดแรกที่เขาออกไปเนาะที่เขาออก หมากไปนะคะอันนี้แม่จอยกำลังตอนกิ่งนะคะเนาะไผ่ที่ตอนกิ่งไม้นะคะ อยากให้ กิ่งที่เฮาต่อนะแตกรากไวๆนะคะ นี่คือตัวนี้นะคะ แม่จอยตอนยังบ่ทันฮอดเดือนนะคะ แค่ ประมาณ2 อาทิตย์ยังบ่เต็มดีซ้ำนะคะรากก็เริ่มแตกออกมาแล้วนะคะ แล้วอีกอย่างแบล็คเบอร์รี่เขาเป็นพืชที่แบบว่า บ่ตายง่ายนะคะ แตกรากเร็ว แต่ที่แม่จอยใช้นะคะ ก็คือน้ำยาเร่งรากเนาะ ตัวนี้นะคะ นี่นะคะ All in one เนาะแม่จอยใช้กับ ต้นไม้ที่แม่จอยตอนทุกชนิดอะ คือบ่ถึงเดือนนะคะก็แตกรากแล้วต้นแอปเปิลคือกันแม่จอยตอนเนาะ นะคะ อันนี้นะคะคือน้ำยาเร่งรากที่แม่จอยใช้อยู่เนาะนะคะ คือยี่ห้อนี้เนาะ มันแตกรากไวขนาดเลยนะคะแม่จอยตอน ต้นแบล็คเบอร์รี่ไว้นะคะนี่เห็นบ่ ไส้อิลีนะคะ ขวด จนเก่าละ เนี่ยยังบ่ถึงเดือนเลยนะคะ เห็นบ่ มีรากแตกออกมาแล้วเนี่ย เห็นบ่คะ แตกรากออกมาแล้วเนี่ยขาวๆนะคะ แม่จอยตอนยังบ่ทันถึงเดือนนะคะ แบล็คเบอร์รี่เนี่ยเพิ่งตอนได้ประมาณ2 อาทิตย์ ที่ตอนนะคะ ยังบ่เต็ม2 อาทิตย์ดีเลยนะคะเนาะ กิ่งที่แม่จอยตอนไว้นะคะ กำลัง มาตอนเพิ่มนะคะ เพราะว่าแม่จอยสิขยายออก ปลูกให้มันได้หลายๆในสวนเนาะเวลาเก็บกินมันจัง ได้หลายได้เก็บหลายๆนะคะเนาะวิธีการใช้ก็แค่เทน้ำยาตัวนี้นะคะ น้ำยาเร่งรากนี่ All in one เนาะเทใส่ฝาแบบนี้นะคะ นี่ เพียวๆเลยนะคะ แล้วก็เอาพู่กัน จิ้ม แล้วก็มาป้ายตรงที่เฮา สิตอนนะคะ ที่เฮาเฮ็ดแผลไว้เนาะนี่ป้ายข้างบนนะคะ ตรงที่มันสิแตกรากก็คือใต้ตานี้เนาะนี่ป้ายตรงนี้นะคะนี่ทา ให้ทั่วแค่นี้นะคะ เนาะ แล้วเราก็เอา ขุยมะพร้าว มาใส่แบบนี้ อันนี้คือแม่จอยห่อไปแล้วแม่จอย เฮ็ดให้เบิ่งบ่ได้นะคะ เพราะว่าบ่ได้เอาขากล้องออกมาเนาะ ก็เลยต้อง ตอนที่ใส่ขุยมะพร้าวแบบนี้เฮ็ดให้เบิ่งบ่ได้นะคะเนาะกะทุกคนก็ คือสิเฮ็ดเป็นนะคะ เพราะว่าแม่จอยก็บ่เคยเฮ็ดคือกันกันเนาะก็มาเฮ็ดกันก็เฮ็ดได้นะคะเนาะมันบ่ได้ยากนะคะ ลอง นี่นะคะเนาะ การตอนการใส่น้ำยานะคะแม่จอยเอามาแชร์ให้ นะคะ นี่เห็นบ่คะแตกออกมาแล้ว นี่ กำลังแตกออกมาทุกกิ่งเลยแม่จอยก็กำลังตอนไว้นะคะกำลังตอนกิ่ง อันนี้เพิ่งตอนใหม่เนาะ อันนี้ก็ตอนใหม่ อันนี้ตอน ก่อนหน้านี้นะคะ เนาะที่แม่จอยปลูกตอนแม่จอยซื้อมาเป็นต้นที่เขาเจ้าเพาะเม็ดนะคะ เป็นต้นที่เพาะเม็ดต้นน้อยๆนะคะ ต้นบ่ใหญ่เลย แบบเอามาปลูกแล้วคือแบบ ย่านมันตายย่านมันบ่รอดนะคะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งกิ่งแรกที่แม่จอยซื้อมานี่นะคะ เนี่ยต้นตอของเขาเนาะ เขาก็ตายไปแล้วนะคะ ก็มีกิ่งใหม่ขึ้นมาทดแทนเนาะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือ เนี่ยกิ่งแรกที่แม่จอยซื้อมาก็คือต้นนี้ต้น นี้นะคะ เขาก็แตกออกมานะคะ แตกกิ่งก้านสาขาออกมา คิดว่าชุดเนี้ยนะคะ รอบเนี้ย รอบที่กำลังออกดอกแบบนี้น่าสิมีผลผลิตหลายน่าสิดกนะคะ น่าสิมีกิ่ง ติดผลหลายนะคะเห็นบ่ ก็กำลังแตกออกมานะคะเนี่ย กำลังแตกออกมาเลยนะคะ อันนี้สำหรับนี่ก็ ถ้านี่เห็นบ่ แบบเนื้อหลายแหงนะคะ ถ้าสุกแล้วก็ออกดำๆรสชาติ กะคล้ายๆกับมันเบอรี่นะคะ เนาะที่แม่จอยชิมไปรอบนั้นที่สุกไปแล้วนะคะ รอบนี้มีบ่หลายเนาะแล้วก็บ่ดกพร้อมเพราะว่า นี่เขาเป็นแบบ บ่ติดนะคะ ออกมาแล้วเป็นแบบร่วงไปเห็นบ่คะ เป็นร่วงไปแบบนี้เนาะ ก็มีบ่หลายที่ติดนะคะก็มีรอบใหม่ที่กำลังออกมาเนี่ย น่าสิหลายนะคะ กำลังเลย น่าสิหลายนะคะ กำลังแตกออกมาเนาะ นะคะมื้อนี้แม่จอยพามาเบิ่งสำหรับ FC ที่ถามเข้ามาว่าแบล็คเบอร์รี่เป็นอย่างไรแล้ว ปลูกที่สงสัยว่าปลูกในบ้านเฮาแล้วมันสิให้ผลผลิตบ่เพราะว่าแบล็คเบอร์รี่เป็นต้นไม้ของเมืองนอกนะคะ ของประเทศนอกเนาะแล้วนำมาปลูกในไทยเฮามันสิได้ผลมันสิออกผลให้เฮาบ่นะคะ ที่แม่จอยปลูก เริ่มแรกที่ปลูกเลยก็คือ อยากรู้ว่า ไม้ของเมืองนอกเนี่ยผลไม้ของเมืองนอกเนี่ยมาปลูกในไทยแล้วมันสิเป็นหมากให้บ่นะคะกะ ได้เห็นแล้วนะคะว่ามันสามารถออกหมากให้เฮาได้อีหลี สามารถเป็นหมากให้เฮานะคะ ได้ฮู้แล้วก็เลยมาทำการขยายกิ่งพันธุ์เพื่อที่สิปลูกให้มันเต็มในสวนนะคะ ให้มีกินมีขายมีให้ทุกคนได้มาเก็บกินนะคะเนาะก็เริ่มขยายพันธุ์แล้วนะคะ นี่นะคะแบล็คเบอร์รี่เป็นผลไม้ของเมืองนอกนะคะ แต่ว่าปลูกในไทยแล้วให้ผลผลิตนะคะ ก็ต้องแม่จอยก็ยังต้องที่สิศึกษาแล้วก็เรียนรู้ต่อไปนะคะ ว่าเฮ็ดจั่งใดให้เขาติดผลแล้วก็เฮ็ดจั่งใดให้เขาดก มีผลผลิตที่ดกนะคะเนาะ นี่ก็ต้องศึกษาแล้วก็คอยเรียนรู้กันต่อไปเนาะนะคะสำหรับคลิปนี้แม่จอยเอามาแชร์ให้นะคะ ในวิธีการที่แบบตอนแล้วเฮ็ดแบบใดจังสิให้มันแตกรากไวๆนะคะ คือใจฮ้อนอยากปลูกเนาะ แล้วก็มาอัปเดตให้ว่าแบล็คเบอร์รี่เป็นไม้เมืองนอก เป็นผลไม้เมืองนอก แต่ว่าปลูกในไทยแล้วมันออกหมากได้บ่ออกหมากอีหลีบ่นะ เคยเห็นแต่ในรูปในหยังนะคะ นี่เห็นจริงๆแล้วนะคะ ปลูกได้อีหลีนะคะ ให้ผลผลิตได้อีหลีเนาะลองปลูกกันเบิ่งนะคะเฮาสิได้มีผลไม้ที่หลากหลายไว้กินนะคะ ตระกูลเบอร์รี่ทั้งหลายนี่คือผลไม้ที่มีประโยชน์แบบสูงนะคะ วิตามินซีสูงนะคะ ตระกูลเบอร์รี่ทั้งหลายเลยเนาะนะคะ พยายามหามาปลูกกันเนาะไว้กินไว้ของเฮานะคะเหลือกินค่อยขายนะคะสำหรับคลิปนี้แม่จอยเอามาแชร์ให้สำนี้ก่อนนะคะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเอามาอัปเดตให้เบิ่งใหม่อีกทีนึงนะคะ รอบหน้าจะต้องเต็มสวนเนาะความตั้งใจสิปลูกแถวยาวเลยนะคะ ลงไปพุ่นเนาะสำหรับวันนี้เอามาแชร์ให้สำนี้ก่อนไว้พ้อกันคลิปหน้านะคะกะแม่จอยก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เนาะอย่าลืมกดกระดิ่งไว้พร้อมนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆที่มาอัปเดตให้เนาะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ